บานสะพรั่งกันแล้วจ้า รินรีรินรีนะคะ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ มาดามกลับมาพร้อมเสียงหวานๆ อมส้มคือเก่าล่ะค่ะ อยู่ในสวนคือเก่านี่แหละพี่น้องจ้า ดอกลิลลี่อีกต้นหนึ่งบานแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ สีนี้จะเป็นสีชมพูเข้มกว่าคลิปก่อนๆ นะคะพี่น้องจ้า สวยงามอลังการล้านแปดค่ะพี่น้องจ้า สีชมพูโจโบเจเบะค่ะพี่น้อง มึงนะคะ บานแล้วพี่น้องเอ้ย นะคะ เสียงนกเสียงกา ฟังไปพี่น้อง นั่นก็ต้นสูงนะคะ ต้นนี้สูงค่ะ นี่เห็นปะ ถอยออกมาให้เบิ่งเลย นี่คือต้นเพิ่นนะคะ สูงขึ้นมาแบบนี้ พวกกระถางเล็กกระถางน้อยนั้นมาดามก็ปลูก หลังจากที่ถอนหัวลาดิดออก มาดามก็เอาพวกดอกไม้มาลงเด้อค่ะ มาปลูกใส่นะคะ สีม่วง สีขาว สีชมพูใส่ไปพี่น้องจ้ะ แนวใดมีความสุขเฮ็ดไปพี่น้อง วันนี้ก็เอาดอกลิลลี่มาให้พี่ให้น้องหอม ให้พี่ให้น้องดมคือเก่าละพี่น้อง เอาแม่นอีหยังมาจ่อของข่อยละนี่ นี่นะคะ ดอกใหญ่ค่ะ นี่ ดอกใหญ่เลยนะจ๊ะ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร งี้งองอนะ ตัวนี้สงสัยจะเป็นตัวผู้ <laughs> เดาเอานะคะพี่น้อง รินรี่สีชมพูจ้า อีกต้นในสวนนะจ๊ะ ที่บาน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสีขาวอมชมพูนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้เฮาดมต้นนี้ไปซะก่อนพี่น้องจ้ะ ดอสระอมนะคะ ดอสระอมดม สระอมก็มีบัดนี้ เอาเข้าไป บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง เอาดมจ้ะ ขึ้นทุกปีจ้ะ คล้ายหัวงูไหมตัวเนี้ย สวยงามพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นสีขาว ต้นสีขาวกับดอกสีชมพูอมขาวนะคะพี่น้องนะคะ หรือขาวอมชมพูแล้วแต่นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า มา มานำมาดามมา นี่ค่ะ ป่าดงดิบข่อย <laughs> นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งนะคะพี่น้องจ้า นี่สีขาวอมชมพู สีชมพูอมขาวค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีชมพูจะหลายกว่านะคะ อันนี้ก็ดอกลิลลี่เหมือนกันนะคะ จะเป็นสั้นๆนะคะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสั้นๆ บ่ได้บานเพอเวอร์ออกแบบกลีบเดียวนะคะ จะเป็นชั้นๆอยู่นะจ๊ะ ใบซอกใบซอยเนี่ย อันบักหอยน้อยเนี่ยมากินเถอะเด้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ต้นสูงเหมือนกันจ้ะ ต้นสูงนะคะ เมื่อวานว่าจะไปหาต้นนี่แหละค่ะ มาปลูกอีก แต่ว่าไปบ่มีค่ะพี่น้อง เพราะว่าลิลลี่ต้นสูงนี่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็มันสูงแล้วมันแบบมันงามอะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ เบิ่งเนี่ย นี่ นี่เบิ่ง นี่ โตป่วนมันนะคะ ดีดออกค่ะ น้อยๆ แน่ๆ มาหากินนี่เห็นบ่ มันถืกกันบักหอย พี่น้องงามบ่จ๊ะ อาดมค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ ก็หลายดอกเติบอยู่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ บักหอยมันมาหาจ้ะ ไปหาพ่อ พ่อติดตั้งทีวีนั่นไป ไปเบิ่งดู พวกบักหอยมาหากินใบมันนะคะพี่น้องจ้ะ มันขี้ไว้พร้อมกันนะ นะ ขี้บักหอยนะคะเนี่ย ขี้บักหอยน้อยบางหนึ่งอะ ที่เขาต้องระวัง ก็มีแค่บักหอยน้อยนั่นแหละจ้ะ ที่มันมากินใบกินดอกเนาะ แบ่งๆ กันไป ชมพูอมขาวนะจ๊ะ เสียงนกฮ้องพร้อม ยังไม่บานก็เยอะนะจ๊ะ นี่ พวกยังบ่บานนะคะพี่น้อง ดูแลง่ายจ้ะ ปลูกทีเดียว อยู่ได้หลายปี โอ้ย นายพวกบักหอยเลยว่ามัน เบิ่งเนี่ย ดอกนี้ ดอกนี้บ่ค่อยสวยนะพี่น้อง เห็นบ่ พวกบักหอยมันมากัดมากิน ของมาดาม บักหอยลอยยามมื้อคืนน่ะ บักหอยมันมักลอยมากินยามมื้อคืนน่ะจ้ะพี่น้อง สวยงามนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้ที่มาดามว่าเอาออกจากอัน เอา พอแต่อันหลกหัวลาดิดออกอะ มาดามเอาดอกอีหยังมาใส่ มาดามเอาดอกอันนี้มาใส่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ มันก็จะมีสีม่วงนำนะ เนี่ย กระถางเก่าที่มาดามปลูกลาดิดไปนะคะ พอตะลือถอนลาดิดออกกะเอาดอกไม้มาใส่ตื่มแล้วก็ห้อยไว้ ห้อยไว้แบบนี้ก็สิดีอย่างหนึ่งค่ะ กันสลอกสลัก มันมากิน พวกสลักสะแนวนะคะ แต่ว่ามันก็ปีนได้คือเก่าได้พี่น้อง แต่ว่ามันก็สิช้าลงอะนะ เห็นไหมคะ ปลูกไว้ ใส่ไว้นะคะ อันซุมนั้นก็ยังพวกหอมซุมเก่าละค่ะ ต้นหอมคือเก่า ปลูกถิ่มๆ ไว้นะพี่น้องจ๋า กระถางน้อยเฮาแบบ รื้ออันหนึ่งออกอะ เอาหนึ่งมาใส่จั่งซั้นนะคะ สิงโตตัวนี้หวานแหววมากเลย <laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเด้อ แล้วก็ที่กดซับสไครบ์ แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าว่างๆ เดี๋ยวมาดามกลับคืนไปเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เบิ่งต้นนี้อีกก่อนค่ะพี่น้อง ย่านพี่น้องเบิ่งบ่สะใจ เอา เพิ่นจะชอบมักแดดจักหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า มักแดด ถ้าปลูกอ่ะ ต้องปลูกให้มันโดนแดดนะคะ ปลูกไว้ในสวนเฮาเนี่ยนะ สวยๆ งามๆ กำลังจะบานออกมาก็มีเด้อค่ะเด้อ เบิ่งธรรมชาติไปพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นำก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ที่เขาปลูก มาดามซื้อมา อันนี้เขาปลูกมาแล้ว ยกกระถางมาเลยนะคะพี่น้อง ถืกพร้อมอยู่ B&Q ค่ะพี่น้อง กระถางนี่ 6 ปอนด์นะคะ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปซื้อเป็นแบบว่าดอกไม้แยกหน่อยบ่คะ แล้วเฮามาปลูกใส่กระถาง แค่กระถางนี่ก็ 3 ปอนด์ 4 ปอนด์แล้วพี่น้องนะคะ แต่กระถางนี่ก็แพงแล้วนะคะ ที่ได้ดอกไม้ดอกไหลอีกนะคะ ได้มาจาก B&Q นะคะ B&Q นะคะ เป็นกระเช้านะคะ ตัวนี้ 6 ปอนด์นะจ๊ะ เขาใส่ดอกอิหยังมาแน่เนี่ย ก็ตามนี้เลยล่ะค่ะ มีสีขาว สีม่วงนะคะ จ้า
I want my doll's house downstairs because nobody wants to live in that little house.
<laughs> โอเคค่ะ พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่รับชมรับฟังจ้า ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะจ้า สวยๆ งามๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ดอกไม้ใหม่ๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า ลูกเอิ้นค่ะพี่น้อง ไปแล้ว